กวาดล้างเรื่องของยาเสพติดบ้างก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยังทิ้งไม่ได้นะคะ ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด จับกุมผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ นายจักรพันธ์ทองอ่ำในอำเภอแม่แตงนะคะ สั่งการให้นายโชคทวีศรีเที่ยง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง สมาชิกอสอำเภอแม่แตงที่สิบ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่แตง กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านช้าง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบนะคะ ร่วมกันจับกุมตัวของนายนิกร เป็นชาวอำเภอแม่แตง พร้อมด้วยของกลางอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ โดยแจ้งข้อหาว่ามี อาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายค่ะ ซึ่งหลังจากได้รับการแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายคลุ้มคลั่ง ถือมีดเดินไปมาบริเวณถนนสาธารณะ โวยวายแล้วก็ท้าทายเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนค่ะ
ครับจากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เป็นการเข้าไปจับกุมในพื้นที่ของตัวนายนิกรเนี่ยนะครับโดยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์ตามยุทธวิธีอย่างที่เห็นเลยนะครับซึ่งจากการสอบถามเขาก็ยอมรับว่าได้เสพยาบ้ามาก่อนหน้านี้ทั้งนี้นะครับทางอำเภอแม่แตงก็ประสานบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับดำเนินการปฏิบัติการกวาดล้างพื้นที่โดยการเอ็กซเรย์หมู่บ้านชุมชนทุกพื้นที่และก็ปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดโดยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่า เป็นการจัดการกับเหตุเผชิญหน้าซึ่งหน้าแบบนี้นะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเต็มที่กันหน่อยนะครับ
ค่ะ